สนับสนุนโดยกระดาษเช็ดหน้าคลีเน็กซ์ นมตราหมีโก ผลิตภัณฑ์เยลลี่ตราโยโย่
ทีมสุดท้ายเชิญครับ
แคมเปญวันนี้รู้สึก เฉยๆ สำหรับพี่นะ เพราะว่าพี่ทำได้ TeamLukkade ชนะแน่นอน
โกโก้น่ากังวลพี่เกด
น่ากังวลอ่ะ โอ้โกโก้แย่มากเลย ไม่มั่นใจเลย ไม่ได้จริงๆนะคะ
เดี๋ยวอ่ะกระโปรงมันไปพันอยู่ที่เท้าอ่ะ กรุณาช่วยปัดหน่อย เสียวไส้เอานะเอาเอาลูกเอ้ย
สิ่งที่โกโก้ทำคือยืนเฉยๆแล้วเอาผ้าออกจากเท้าเลย
โกโก้เดินแย่มากหนูจะก้มมองชุดตัวเองแล้วก็ดึงทำไม
รู้ถึงแม้ว่าหลุดก็แบบ ก็ก็ก็ไม่แย่อะยังถือว่าเออยังยังทำเนียนๆอยู่อะ
ก่อนเดินพี่เกดบอกแล้วว่าพี่ม้าเขาเป็นคนที่คอมเมนต์ แรงและเป็นคนที่พูดเสียงดัง อย่าหลุดโฟกัสอย่าฟังเขา
หนูมั่นใจหนูทำเต็มที่แล้วจริง
ๆเหนื่อยแล้วกับโกโก้พี่ไม่รู้จะทำยังไงละ
หนูจะลบคำว่านางงามให้ทุกๆคนเห็นว่าหนูไม่ใช่นางงามและหนูก็เป็นในทุกอย่างไม่ใช่แค่นางแบบอย่างเดียวด้วย
โกโก้เนี่ยไม่สามารถเป็นนางแบบได้ขอพูดตรงนี้เลย
ดูเกร็งๆนิดๆฉันบอกแล้วว่าให้กินน้อยๆฉันบอกเธอแล้วว่าให้กินน้อยๆเมื่อกลางวันฟาดไปเยอะ
อย่าสนใจอย่าสนใจอย่าฟังเขา
ดูพุง
ตีย่านะคะเดินดีนะ แต่อย่างที่บอกว่า ถ้าให้เป็นนางแบบเนี่ย ต้องไปไดเอทก่อน
ถ้าอยู่จะมาพูดเรื่องรูปร่างของเตี้ยว่าอ้วนอย่างงู้นอย่างนี้ งั้นก็ควรจะบอกว่าติช่าเตี้ยเกินไปไหมเป็นนางแบบไม่ได้
ขาสั้นยังใส่รองเท้าส้นสูงได้ให้สูงเพิ่มอีกแปดนิ้วยังได้แต่อ้วนล่ะเอาไขมันไปไว้ที่ไหน
คนนี้หน้าเท่มากเลยอ่ะ
มะปางเนี่ยเห็นไหมคริสบอกแล้วตั้งแต่แรกคนอื่นไม่เห็นมีใครเชื่อสิ่งที่คริสบอกเลย แม่มาพูดเหมือนคริสเลยคนนี้คริสเห็นแล้วคริสแบบคริสชอบเลยอะ
คนนี้ดูดูเป็นนางแบบมาก เออลูกแม่
มะปราง เดินไม่ดีเลย ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ ควบคุมตัวเองไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ strong
ที่ลุกขึ้นมาได้รู้สึกโคตรเกลียดตัวเองเลย <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้
จีน่าถือว่าทำการบ้านได้ดี ก็เดินได้อลังจริงๆ ก็ต้องให้เขาอะนะโชว์นี้ เพราะว่าถือว่าทำได้ดีค่ะ
Full turn นะยะ
จีน่าพี่เกดหันมาบอก full turn นะยาคุณบอกค่ะ เพราะว่าอย่ารอให้เจสซี่ full turn บ้างนะ
แล้วก็คือ finale
ตกใจอะอยู่ๆก็ระเบิดอะคือหนูก็ไม่อยากตายนะคะ
ร้องเพลงเลยว่า ไปตายด้วยกันเถอะ <laughs> ไปตายด้วยกัน
นี่ทีมงานแกล้งใช่ไหม น้องเก่งมาก พวกพี่ใจร้ายมาก เก่งมากภูมิใจมากคือเก้าคนนี้ สมาธิและความอยากชนะเขาเยอะมากอ่ะมันทำให้เขา สมาธิดีมากทุกคนเลยอ่ะเก่งมากเก่งจริงๆ
บีว่าน้องๆทำได้ดีค่ะสำหรับอุปสรรคแบบนี้
พี่อึ้งเลยอ่ะ
ครับตอนนี้ทั้งสามทีมก็ได้เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เด็กๆดูมีประสบการณ์ดีนะคะ
ครับ
ก็ชมตลอดเลยตอนที่เขาเดินกันนะก็เรียกได้ว่าเดินกันได้อย่าง
ฮะ
มั่นใจ
แล้วทีมทีมแรกอะฮะพี่ม้า
นี่ไม่รู้นะว่าทีมอะไรเป็นของใครทีมแรกก็มีน้องหลายๆคนนี่นะฮะมีมีความมั่นใจในการเดินดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นน้องติช่าติช่าซึ่งเป็นคนแรกที่เดินออกมาเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในการเดินมากเลย
ครับ ครับ ชาครับ
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่น้องเนี่ยทำแล้วก็เยอะแล้วก็บ่อยมากเกินไปนั่นก็คือว่าจะสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยก็คือสะบัดเยอะเกินไป เอองั้นจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำมากถึงขนาดนั้นสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยสวยๆพอแต่ต้องยกย่องน้องคนนี้มากเลยนะคะน้องลิลลี่อายุสิบสามสามารถทำงานได้ดีมากขนาดนี้โอ้โหปรบมือเลยทีเดียว
<laughs> ทีมที่สองอะครับ
พี่พูดเลยนะตอนที่มีน้องคนแรกที่เดินออกมาคือน้องกวาง
ใช่ครับ
พี่พูดเลยบอกว่าตายสวยจังเลย
สวยมากหน้าหวานมากโห
น้องคนนี้น่าจะไปประกวดนางงามแต่มันมีความรู้สึกว่า มันมีความเป็นนางงามมากกว่านางแบบเนี่ยสิอันนี้มันอันตราย
น้องเดินดีด้วยนะผมว่า
มีโน มันก็เดินดีทุกคนน่ะแต่ detail เนี่ยมันยังไม่ดีอีกคนหนึ่งเจสซี่นี่ต้องขอบอกว่ามีความสง่างามอยู่ในตัวมากเลยเนาะแต่ไม่สวย
โอ้ยผมว่าสวยมากนะสวยเซ็กซี่ผิวแทนออกมาแล้วแบบโอ้โห หุ่นเหิน ทีมนี้มีทั้งหวานทั้งเก๋
แล้วทีมที่สามครับ
คือจริงๆแล้วนี่นะเราต้องขอบอกเลยนะว่าอย่างน้องโกโก้เนี่ย น่าเสียดายมากเลยอะหน้าตาดี
อืม
แต่ไม่มีความมั่นใจในเวลาเดินเหมือนชั่วโมงชั่วโมงบินน้อยไปหน่อย ที่นางคนที่สองของกลุ่มใครเนี่ยตียาตีเยอเลยนะ
ตีย่าครับ
นางแบบบ้าอะไรพุงป่องออกมาถึงขนาดนั้นน่ะน่ากลัวมาก
ครับพี่ม้าแล้ว finale เป็นยังไงบ้างครับ
พี่เป็นคนทำ pattern ให้น้องๆเขาเดินกันหมดเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบอกว่าน้องๆก็ มีสติโคตรดีเลยอะไม่อยากเชื่อเลย
ไม่มีใครกรี๊ดออกมา
เรายังตกใจมากเลย
<laughs> พี่มายังกรี๊ดดังกว่า
ใช่ พี่รู้เลยเพราะอะไรรู้ไหมที่น้องๆเขาไม่ตกใจเพราะเขาต้องการเป็นผู้ชนะ
ใช่
จำ
ถึงเวลาประกาศผลแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีมไหนคือทีมที่ชนะในแคมเปญนี้ครับ
ทีมที่สองค่ะ เธออยากรู้เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรคะคุณแม่
พอมันเหลือคนน้อยเนี่ย โคตร tag team อ่ะเธอเข้าใจคำนี้ไหมเพื่อความอยู่รอดกูต้องทำให้ได้กูต้องทำให้ดีที่สุดแล้วพี่บอกเลยว่าคนแรกสวยมากแล้วก็พอคนที่สองนะ เดินสง่ามาก
แคมเปญวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มานะครับแล้วคุณโจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
และขอบคุณ
ให้พูดเลยนะ TeamCris คือเดินสะดุดปะ เดินสะดุดแล้วก็เดินไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่สวยจริงไม่ว่าแต่นี่มันคือเดินแบบคุณหน้าสวยก็จริงแต่ว่าไม่ใช่หรือเปล่าแล้วทำไมชนะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่สปิริตดีแพ้ได้จ้ะพี่คงไม่มานั่งร้องไห้หรอก
ก็ถ้าพี่เกดส่งมาสองคนอีกรอบนี้หนูก็จะเอาออกสองคนไปเลยดีไหม
คริสคะ พี่คงไม่โง่ที่จะส่งเด็กเข้าไปอีกทีสองคนหรอกค่ะ ครั้งนั้นน่ะที่พี่ส่งเด็กสองคนเข้าไปเขาเรียกว่า mind game พี่ไม่ทำอะไรซ้ำๆหรอกค่ะคุณน้อง
ถ้าคริสกล้าตัดน้องออกนะ พี่บอกเลยเขาจะเป็นนางมารร้ายเหมือนไลลาเพื่อนรักริษยาที่เขาเล่นน่ะไม่ใช่ละคร รายการนี้ไม่มีสคริปต์ ถ้าเขากล้าตัดหนูออกนะ เขาจะดูเลวมาก